สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้สำหรับ FC พม่า PPM นะฮะ วันนี้ผมสนุก PPM จะมาทำการ เจาะลึกนะ present นะครับ พ่อพันธุ์ของ PPM เรานะเป็นรายตัวไปเลยนะครับ ให้พี่น้องสมาชิกที่ติดตามกันได้ เรียกว่ารับชมรับฟังกันเพื่อความชัดเจนนะครับนะ EP นี้นะครับเริ่มจากคิวแรกเลยคือ เจ้ากระสุนเงินครับนะกระสุนเงินนะครับเป็นไก่ที่ผมนำเข้ามานะครับ ด้วยค่าตัวไม่แพงมากนะครับ ไม่แพงมากหลักหมื่นนะ ก็ด้วยความที่ ชอบในด้านของลีลาเชิงชนของเขานะครับ ระบบป้องกันตัวและเบอร์แข้งคือทุก ๆ อย่าง เรามองว่าไก่ตัวเนี้ย ในเรื่องของการชนนะ มันครบเครื่องนะ หัวใจนะครับ เบอร์แข้ง โครงสร้างนะฮะ แต่ติอย่างหนึ่งคือ รูปแบบครับ รูปแบบยังขาดนะในเรื่องของสรีระนะครับ ก็อย่างว่านะครับพ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์นะหรือไก่แต่ละตัวเนี่ยจะให้สมบูรณ์แบบ 100%ทุกตัว ก็คงจะเรียกว่าหายากนิดนึงนะแต่หาได้แต่ว่า มันเรียกว่าไงอ่ะบางทีมันต้องใช้เงินเยอะนะซึ่งเราก็พัฒนาตามที่เรามีกันแล้วกันนะตามต้นทุนของเรานะครับ ก็ต่อกันนะครับก็คือ กระสุนเงินเนี่ยจะผ่านการชนทั้งหมดนะครับนะชนะ3ไฟต์นะผ่านการชน4ไฟต์นะครับเลิกเสมอ1ไฟต์เสมอเป็นต่อนะครับ ก็เป็นไก่ที่ชนได้ทั้งพม่าและเชิงนะครับ แต่จะพิเศษก็คือจะชอบไก่ที่เดินเข้าทำนะถ้าเจอไก่เดินเข้าทำเนี่ยตัวเองจะฉายแววได้ดีมากนะครับ ก็ไฟต์สุดท้ายนะเป็นการเสียดวงตานะชนกับพม่าเหมือนกันตัวดีเลยนะก็เป็นชนการชนแค่หลักหมื่นนะครับ60,000นะครับ แต่เรียกว่าตัวนี้นะพิเศษก็คือ เขาจ่ายลูกชนะเงินแสนนะครับนะ330,000นะก็ถือว่าเป็นผลงานเรียกว่าผลงานจากลูกเขาเนี่ยหลาย ๆ ตัวเนี่ยคือการันตีในการถ่ายทอดพันธุกรรมของเขาเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นของเพื่อนผม ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสายตาผมหรอกนะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบไก่ย่างแล้วก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ค่อยมองไก่ที่มัน คือไม่ค่อยเก่งเหมือนมองไม่สายตาจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ แต่ตัวนี้มันผ่านสายตาผมมาได้ก็ถือว่าผมก็ต้องยอมรับ เพราะว่าในไฟต์สุดท้ายเนี่ยมันทำให้ผมประทับใจคือมันเบียดมันชิงดำกันคือ มันเหลือคนละหนึ่งดวงตานะครับ นะแล้วมันชนะมาได้เพราะลูกเตะแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมพัฒนาไก่เนี่ยพม่าเนี่ยผมเน้นเป็นไก่ที่ ผมจะดูลูกเตะนะครับไม่ได้ว่าดูลูกเตะเยอะนะเตะเยอะได้ยิ่งดี แต่เตะต้องเตะเข้าเตะต้องรุนแรงเตะต้องเจ็บปวด และตัวนี้กระสุนเงินนะครับ ตอบโจทย์นะมีคุณบัตรครบถ้วนตามนี้เลยนะ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ